สวัสดีวัยรุ่นนาฬิกาและเพื่อนๆเซียนนาฬิกาทุกคน ด้านหลังของผมที่เพื่อนๆเห็นอยู่คือหอนาฬิกาแห่งแรกของประเทศไทย อายุกว่า100 ปีแล้วนะครับ เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่า ความเป็นมาของหอนาฬิกาแห่งนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับ ด้านหลังของผมคือวัดโพนะครับ แล้วหอนาฬิกาเนี่ยจะอยู่ด้านนอกนะครับ วัดโพหรือวัดเชตุพนนะครับ อยู่ไม่ไกลจากสนามหลวงใกล้ๆกับพระบรมมหาราชวังนะครับ แล้ววันนี้ผมมีโอกาส ไปดูนะครับ ไปถ่ายรูปไปถ่ายวิดีโอจริงๆมาให้เพื่อนๆดู ส่วนหออีกหอหนึ่งที่ใกล้ๆกันนะครับ เรียกว่าหอกลองนะครับ ซึ่ง หอนาฬิกาแห่งนี้เนี่ย ถูกจำลอง ขึ้นมานะครับ สร้างขึ้นมาเมื่อสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ พ.ศ. 2411 ถึง 2453 เป็นปีที่ร.5 ครองราชย์นะครับ ท่านก็โปรดให้สร้างขึ้นมาใหม่ เพราะของเดิมเนี่ย ชำรุดทรุดโทรมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆย้อนเวลากลับไปนะครับ เมื่อสมัยรัชกาลที่ 4 นะครับ นี่เลยนะครับ ภาพนี้เป็นภาพที่คลาสสิกมาก เก่ามากๆครับ เหมือนในหนังเรื่องทวิภพเลยนะครับ ซึ่งเราจะเรียกว่าพระที่นั่งภูวดลทัศนัยนะครับ เป็น หมู่อาคารประมาณ 11 อาคารนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นมีหอนาฬิกาแห่งแรกของประเทศไทยเลยนะ หอนาฬิกาแห่งนี้เนี่ยสูงมากนะครับ เอาเป็นว่าคนที่ล่องเรือไม่ว่าฝรั่งหรือว่าคนไทยหรือคนจีนเวลาล่องเรือมา ริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะมองเห็นหอนาฬิกาแห่งนี้ทั้ง4ด้านแต่ไกลเลย ปีนั้นน่ะปีที่เริ่มสร้างหอนาฬิกาแห่งแรกของประเทศไทย คือปีพ.ศ. 2395 ถึง 2400 เลยนะครับ ใช้เวลาสร้างประมาณ 5 ปีเลยนะครับร.4 เนี่ยท่านไม่อยากให้คนไทยอายหรือขายหน้าต่างชาติว่า เวลาเราดูเวลาเราใช้วิธีการตีกลอง การลอยกะลา หรือการ ทุบโมงสมัยก่อนเขาเรียกทุ่มโมงนะครับ ให้มีเสียงแต่มันจะคาดเคลื่อน แต่ ต่างชาติหรือชาติตะวันตกเนี่ยเขา
มี
นาฬิกากลใช้งานกันแล้วนะครับ โอเค ทีนี้เนี่ย ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้คือ หอนาฬิกาที่แบบมีความวินเทจนะครับ มีความคลาสสิกนะครับ ผมเห็นแล้วผมก็ยังย้อนแบบโหนึกแล้วแบบคนสมัยก่อนเนาะเขาใช้ชีวิตแบบนี้ก็ถ้าเป็นเราย้อนเวลากลับไปได้ ก็อยากจะเห็นภาพแบบนี้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เนี่ย หอนาฬิกาของเดิมนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ภาพนี้นะครับ มันเก่ามันทรุดโทรมก็อาจจะทำด้วยไม้เนาะแล้วอาจจะด้วยตรงนั้นเนี่ยมันใกล้แม่น้ำเจ้าพระยาด้วยใกล้แล้วก็ตรงนั้นก็เป็นสระน้ำเก่าพอมาสร้างหอนาฬิกาขึ้นมาเนี่ยมันก็ทำให้เกิดทรุดตัวลงนะครับ ทีนี้ร.5 ท่านก็ให้สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ โอเคทีนี้เนี่ยก็จะมีหอนาฬิกาแล้วนะที่เพื่อนๆ ได้รับฟังกันแล้วทีนี้ผมจะมาเล่าเรื่องหอกองบ้างนะครับหอกองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วนะครับ หอกองก็ไว้ตีบอกเวลานะครับหอกองสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1เลยนะครับรัชกาลที่1หรือตอนต้นรัตนโกสินทร์หรือตอนต้นของราชวงศ์จักรีเลยนะครับพ.ศ.ที่สร้างคือ 2325 นะครับปีนั้นก็ตั้งแต่สมัยร.1 เลยนะครับทีนี้เนี่ยหอกองนี่ก็จะเป็นหอหลายชั้นเลยนะครับ สมัยก่อนเนี่ยเรายังไม่มีนาฬิกาเนาะการที่คนในพระนครเนี่ยเขาจะรู้เวลาว่าตอนนั้นกี่โมงแล้วหรือมีเหตุอะไรบ้างนะครับก็จะใช้การฟังของหอกองนี่แหละครับสมัยก่อนเขาจะเรียกว่า หอกลองพระนครนะครับโอเคทีนี้หอกลองเนี่ยจะมีทั้งหมด3ใบนะครับนี่ผมขึ้นภาพให้ดูเลยนะแต่ของจริงเนี่ยเขาเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์แล้วนะครับผมโอเค ใบที่1นะครับเขาไว้ตีบอกเวลานะ ส่วนใบที่2นะครับเอาไว้ตีบอกไฟไหม้นะครับ ใบที่3ที่ยังไม่เคยตีเลยนะครับ ก็คือสงครามนะครับพอมีสงครามเขาก็จะตีบอกอย่างมีข้าศึกบุกอะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่าหลังจากรัชกาลที่1เนี่ยก็ไม่มีพม่าบุกมาจนถึงใจกลางพระนครแล้วครับตอนที่เรา ดูประวัติศาสตร์ไทยหรือรับฟังประวัติศาสตร์เนี่ยใครที่ชอบอ่านพงศาวดารนะว่าสงครามเก้าทัพเนี่ยรัชกาลที่1นะครับท่านก็ส่งกองทัพไปยันนะครับพวกคนที่มาลุกลานเช่นพม่านะครับหรือมีชาติอื่นมาลุกลานประเทศเราเนี่ยเราก็จะไปตั้งรับที่นอกพระนครซึ่งเราไม่อยากให้ข้าศึกมา ใกล้พระนครนะครับโอเคทีนี้นะครับรัชกาลที่3นะครับ พอมาถึงรัชกาลที่3เนี่ยท่านก็ทรงให้ แก้แบบนะครับแก้แบบ เป็นแบบคล้ายๆเป็นแบบเกี้ยวจีนเนาะเฉพาะปลายยอดมันนะครับพอถึงรัชกาลที่4นะครับก็ ให้กลับไปแก้หอกองให้เป็นเหมือนเดิมนะครับให้เป็นแบบดั้งเดิม ส่วนพอตอนถึงรัชกาลที่5นะครับก็ให้ทำใหม่หมดเลยนะทำให้เหมือนเดิมแล้วก็บูรณะใหม่อะไรใหม่คือทำให้สวยงามเลยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยต่างชาติก็เริ่มเข้ามาค้าขายบ้านเราและร.5ท่านก็มองการไกลเนาะก็อยากให้ประเทศไทยเนี่ยมีการบอกเวลาที่เที่ยงตรงและแม่นยำก็จะเน้นไปในทางสร้างหอนาฬิกาแล้วก็ทำนุบำรุงเกี่ยวกับหอนาฬิกาซะมากกว่านะครับผมโอเคทีนี้เนี่ยพอมาถึงรัชกาลที่9นะครับปีพ.ศ.
2525 นะครับปี 2525 เนี่ยก็เป็นปีที่สมโภชครบ 200 ปีกรุงรัตนโกสินทร์เลยนะครับโหแล้วเชื่อไหมเพื่อนๆผมเนี่ยเกิดปีพ.ศ. 2525 พอดีเลยนะครับครบ 200 ปีกรุงรัตนโกสินทร์เลยก็เป็นเรื่องบังเอิญมากๆเลยนะตอนผมเกิดมาเนี่ย แม่ก็ชอบเล่าให้ฟังนะครับคนรอบข้างก็จะชอบพูดตลอดเลยว่าผมเกิดปีที่เขาสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ครบ200 ปีตอนนั้นเนี่ยพลเอกเปรมติลสุรานนท์เป็นนายกรัฐมนตรีนะแต่ตอนนั้นผมเกิดมาผมไม่รู้หรอกว่าใครเป็นนายกนะครับหรือว่าเป็นสมโภชผมเพิ่งมารู้ตอนโตๆนี่แหละนะครับที่เขาเล่าให้ฟังกันว่าผมเกิดปีที่เขาสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์นะครับครบ200 ปีนะโอเคมาทีนี้เรามาเข้าเรื่องหอนาฬิกานะครับเมื่อกี้เนี่ยที่ผมพูดไปยาวๆเนี่ยก็เรียกว่าหอกองนะครับหอกองเนี่ยจะอยู่ด้านขวามือนะครับเห็นไหมว่าจะเป็นตึกสีแดงๆเนาะส่วนหอนาฬิกานะครับที่ เรามาให้ความสำคัญเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับก็คือหอนาฬิกาก็จะเป็นสีขาวๆเนาะโอเคทีนี้เนี่ยหอนาฬิกาสมัยร.4 คือหอนาฬิกาแห่งแรก แล้วสร้างก่อนบิ๊กเบนถึง2ปีเลยครับบิ๊กเบนคือหอนาฬิกาของประเทศอังกฤษนะครับและก่อนที่ชาติมหาอำนาจของโลกจะสรุปเลือกหอดูดาวที่กรีนิชกรุงลอนดอนนะครับประเทศอังกฤษหรือสหราชอาณาจักรนะครับเป็นลองติจูดที่ศูนย์นะครับและเทียบเวลาให้เป็นเวลาสากลเมื่อปีพ.ศ. 2427 นะครับแต่ เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับเพราะว่าที่สยามนะครับสมัยก่อนประเทศไทยยังเรียกตัวเองว่าสยามนะครับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่ 4 ทรงกำหนดเส้นเวลามาตรฐานนะครับไว้ใช้ในบ้านเราเองแล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเกือบ 30 ปีเลยนะครับหรือเราเรียกว่า Bangkok Mean Time ซึ่งลองติจูดที่ศูนย์ของสยามตอนนั้นก็คือพระที่นั่งภูดลทัศนัยนะครับนั่นหมายความว่าเราสามารถกำหนดลองติจูดที่ศูนย์ของเราใช้เองนะครับตรง เทียบกับฝรั่งได้ก่อนถึง 30 ปีเลยนะครับโอ้โห คลิปนี้นะครับใครที่รับชมจนจบผมก็ ขอบคุณมากนะครับก็โอเคสรุปให้ฟังคือหอนาฬิกาที่เพื่อนๆเห็นด้านหลังที่ผมไปถ่ายล่าสุดนี้คือหอนาฬิกาของร.5 ท่านสร้างจำลองของเดิมที่ร.4 เคยสร้างไว้เพราะของเดิมมันผุพังนะครับพื้นมันเก่าก็เลยต้อง สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ก็คือทำขึ้นมาไว้นะครับ ใกล้ๆกับหอกลองนะครับ ก็คู่กันเลยนะครับ เป็นศูนย์รวมและศูนย์กลางของเวลาณจุดเริ่มต้นที่ประวัติศาสตร์ชาติไทยมีหอนาฬิกาและหอกลองขึ้นมาเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะใครรับชมจนจบผมก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วร้านผมเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าชื่อร้าน Watch to We นะครับ รับซ่อมนาฬิกาเปลี่ยนถ่าน เปลี่ยนสายตัดกระจกล้างเครื่องซ่อมนาฬิกานะครับ Everything Jingle Bell นะครับ ใครอยากจะซ่อมนาฬิกานะครับ ก็มาปรึกษาผมได้เลยนะครับ ร้าน Watch to We ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แนวนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วย วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ